ครับผมสวัสดีครับผมอาคมทับถนนนะครับ อ่ามื้อนี้จะมาต่อ ลายเต้ยโขงทางพิณสองสายนะครับเพราะว่า เต้ยธรรมดาต่อจบไปแล้วนะครับถือว่าเป็น อี พี สองกันแล้วกันนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามที่จะฝึกจะหัดนะครับเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ผมตั้งเสียงมันเป็นอ่า ที่มีนะครับ สายหลักก็คือสายล่างนะครับ คือ E นะครับมีนะครับ E นะครับ พินพินสองสายนะครับ ครับ ต่อไปเป็นลายเต้ยโขงทางพิณสองสายนะครับ อันนี้เป็น มี เลทีมีเต้า เลเต้ามี เต้าเลทีมีนะครับ มี เลทีมีเต้า เลเต้ามีเต้าเลทีมี มี เลทีมีเต้าเลเต้ามีเต้าเลทีมีต่อไปตอนที่สอง อันนี้จะเป็น เต้าเต้านี่คือ ทีเล่นะครับ เต้าทีเต้าลาซอนทีนะครับตอนที่สองนะเต้าทีเต้าลาซอนทีนะครับ ท่อนที่สาม เต้าทีเอ้โทษครับเต้าลาเต้าทีเต้าลาซอนมีนะครับ นะครับเต้าลาเต้าทีเต้าลาซอนมีนี่ท่อนที่สามนะครับท่อนสุดท้าย ซอนลาทีเลทีลาซอนโดเล ซอนซอนลาทีเลทีลาซอนโดเล นะครับจบไล่เตยโค้งนะครับอ้าวเดี๋ยวผมเล่นร่วมนะครับบ่ทันใส่จังหวะ ใส่จังหวะนะครับนี่ เอา เตยธรรมดากับเตยโค้งนะครับ เริ่มใหม่ อ้าวครับสำหรับ คลิปนี้ครับเอาไว้สำหรับสักก่อนนะครับสำหรับเต้ยโขงนะครับเต้ยธรรมดาและก็เต้ยโขง ยังเหลืออีก เต้ยพม่านะครับทางพิณสองสายเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจ กันแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับผม